เทส โอเค ก็อืม
กดเลย
ก็เลย
เขี่ยกดเลย
น่าเหรอ
<chuckles>
โทษทีพี่เลย
เอมอยากกินหมูกระทะชาบู
อ่า ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนี้ย แล้วก็ไม่น่าใช่เสาร์อาทิตย์หน้า
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ใช่เพราะตอนนี้แห้งเหมือนกัน
มันไม่เกี่ยวกับแห้งไม่แห้งเลยมันเกี่ยวกับว่าพี่มีธุระเยอะมากช่วงนี้ ยาวไปสิ้นเดือน ปีใหม่อะไรมันก็ต้องใหม่โทรศัพท์กูก็ต้องซื้อใหม่ อย่างอื่นกูก็ต้องซื้อใหม่แม่ง ใหม่ทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เท่าเดิมเว้ย
ตัง
ใช่เงินเดือนกูเท่าเดิมแต่ความต้องการเยอะชิบหาย
เงิน
เงี้ยว
เฟรมไม่รู้ไหมว่าวันนี้ตู้บอนย่าแม่งซัดผมไปอะ
หืม
จาก100 โลอะยังไม่ออกเลยอะ
เย่ดีใจด้วย
แม่งซัดไปแบบ ตอนนี้เท่าไหร่73เอ้ย77 โลแม่งยังไม่ออกเลย
อืม
กูรู้สึกไงดีวะ
ดีใจด้วย เราต้องรู้สึกยินดีกับมันใช่
ดองไอ้เหี้ยไม่เปิดละกูไม่เปิดแล้วรอดูเลย ไม่ต้องรอ
วันย่าใหม่อ่ะ
มันย่าร่างโตอะ
อืม
ไปเลยพี่หนุ่ย ร่างโนตม
เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย
ถ้าเอาจริงถ้ามีลิต้าร่าง AK อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดหรอก
อืม อ่าโทษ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  ลืมแยก มัวแต่เซตอย่างอื่นอยู่ โอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ข้างในวะ
สู้พี่เปรมสู้
มีแก๊สนะ
มันก็แก๊สเหมือนกัน
โอ้
มันก็แก๊สมันลุยได้
ล่วงว่ะ ไปเลย
แม่ง
มาแล้วได้เวลาฮีโร่
แป๊บนะ
ขาจะน็อกเลย
แป๊บนะ พี่ก็จะน็อก
เฮ้ยโอ้โหมันตามมาสามตัวเลย ไปน็อกไปสองแล้วหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป พัช
นั่งรอยิงด้วยนะโอคลี่อยู่นี้ ซ้ำอยู่
ทำไมมันต้องซ้ำกูด้วยวะ กูผิดอะไร
ต้องเอาเกาะไงล่ะ
เกาะกูก็เกาะไปหนึ่งมั้ง
ไม่นะโดนย่างสด
เออสู้
เดี๋ยว
แก๊สลอยอากาศ
ๆอืม
ว้ายเฮ้
โอ้โห
ยลั่นไม่ออก โคตรข่วยเลย นี่เล่นเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่นะ
ไม่นะ
เล่นเฮียอะไรของผมวะโคตรกาก
เอ๊ะทำไมไลฟ์มันกระตุกอีกแล้ววะ
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูสิ
กระตุกกระตุกพี่ดูอยู่
พี่ใช้อะไรใช้ Prism เหมือนเดิมอะ
ใช่ หรือว่าพี่ใช้นี่ผิดวะ
Encode อะลอง
Capture Method อะ
ดู encode สิขอดู encode หน่อยสิ
น่าจะตรงนี้
D3D ถูกแล้ว
D3D ถูกแล้วใช่ไหม
ไม่ ดู encode stream พี่อะดูหน่อย กด cancel ออกไปก่อน พี่เปิดจอในดิสได้ไหมจอนี้ไม่เรียวไทม์มันอธิบายลำบาก
ได้ได้ได้ อ่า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 ไม่ใช่ผิดอัน อ่า
ดู encode หน่อย5ไหนลองกดที่ NV
อืม
ที่ hardware encode อะไม่มีตัว new เลยกระตุก
อืม อืม
ต้องเป็น
อืม
พี่ลองปิด stream ก่อนได้ปะ ลองปิด
ได้